สวัสดีครับผม วันนี้กับผมไผ่ วันนี้เกมนี้มีชื่อว่า Tom and Jerry Chase กันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนเทคนิคคร่าวๆของตัวละครเจอรี่กันนะครับผม ผมจะเป็น skill คอนะโนโนวีหลายคนน่าจะยังไม่มี ผมบอกไว้ก่อนนะกดที่ตัวละครมันมีแอนิเมชันด้วยนะผมบอกไว้ก่อน นี่ผมชอบกระบี่ว่ะ <laughs> มาเข้าเรื่อง นี่เซตของผมมันจะเป็นเซตที่หลายคนอาจจะไม่มีการ์ดเอส การ์ดม่วงอาจจะมีหลายก็สุ่มเพราะว่ามันมีกิจกรรมมันมีอันนึงได้ฟรี skill จะเป็น skill กลิ้งไปนะครับผม ไม่ใส่ skin เพราะว่ายังไง skin อยู่แล้วนะครับผม ไป ลุยกันเลย เดี๋ยวผมตัดไปช็อตที่ เข้าเกมเลยดีกว่านะครับ มา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่เดินนี่นะ ก็กดไปที่หนูยนต์เพื่อจะเสก นี่อุ้ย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  นะครับผมซึ่งถ้าแมวเข้าโซนเนี้ยเราระวังนะ เราสามารถเก็บเค้กได้นะครับแต่ว่าบอทมันไม่เก็บ ก็บุญแล้วไป ครับกระบี่ยิงเป็นตัวโหดๆอยู่กระบี่ มันตีค่อนข้างไกลนะครับกระบี่มันวิ่งค่อนข้างเร็วแล้วก็ ข้อเสียของเจ้าแมวตัวนักกระบี่เห็นบ่อยมากเลย ขนาดบอทยังเล่น <laughs> คนจีนยังเล่น ครับ skill late game มันค่อนข้างโหดจริงนะ skill late game มันอะ อุ้ย แตก อย่าไปแชร์ฉากนี้ให้ใครดูนะ <laughs> อย่าไปแชร์ฉากนี้ให้ใครดูนะครับผม ผมบอกว่าก่อนเลย เป็นฉากที่น่าอายสุดแล้ว <laughs> ยอมรับได้ว่ามันต้องมีแพ้มีชนะบ้างนะครับผม นี่บอกไว้ก่อนว่าเกมในชีวิตจริงต้องรู้จักการ ยอมรับว่าแพ้ชนะด้วยนะครับผม ไม่ใช่เราจะแบบ อ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้นะ ผมแนะนำให้มัน skill หนึ่งกับ skill สองกันเลยเกิดมาแต่ถ้าเกิดมาให้ skill หนึ่ง ความสามารถของ skill หนึ่งจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความสูงการกระโดดเพื่อนรอบๆตัวเลเวลสองทำให้ ฮิวเพื่อนทำให้ฮิวเพื่อนรอบๆตัวเลเวลสาม เลเวลสามทำให้ เลเวลสามจะทำให้สถานะฮิวมา เพิ่มมากขึ้นวิ่งเร็วอยู่นานขึ้นแถมจะดับไฟเก้าอี้จรวดด้วยนะครับผม มันเป็น skill ที่โหดมากเลยนะช่วง late game แต่ถ้าคุณอยากจะไปปลดล็อกเจอรี่คุณจะต้องเล่นเจอรี่ให้ชำนาญพอตัวนะครับผม ไม่ควรเอาเจอรี่ไปช่วยแม้จะกรณีใดก็ตามเพราะมันไม่มี skill ช่วยที่พอตัว แต่ถ้าคุณจะเล่นสายนกหวีดก็ยังพอช่วยได้ถ้าสายนกหวีด ซับเพื่อนระยะไกลสปาวนกหวีดแล้วตัวเองก็หนีไป กรณีเหมือนกับนักพยากรณ์นะให้กระต่ายให้ตัวละครกระต่าย เขาดันชีสคือของนักพยากรณ์สามารถเสกกระต่ายและให้กระต่ายเขาดันชีสเอาแล้วก็ไปโยนของช่วยเพื่อนเอา ผมบอกก่อนว่าถ้าโดนจับก็ประมาณนี้ครับถ้าโดนจับ แมวเขาการ์ดหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าแมวเขาการ์ดหนึ่งหรือไม่ นี่เขาเป็น skin เก้าอี้นะปกติเก้าอี้มันจะไม่ใช่หน้าต่างอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีแดงตั้งกับไม้ไม่ใช่สามขาอย่างเงี้ย การ์ดออกมาก็จะมีผู้นำทีมผลักอย่างเร็วซิโดดาไม่ท้อถอยกับไอ้นี่กระโดดก้าวกระโดดมาครับ เพื่อนเขาไม่ช่วยเลยเหรอ เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย <laughs> ถ้าดวงเราดีจริงๆอ่ะคือมันจะแบบ นี่มันจะสุ่มได้ดาวมาถ้าดาวแสดงว่าเราสามารถหลุด ได้นะครับ ซึ่งเวลามีแมวมีหนูในมือมันจะไม่สามารถตะปบ ได้นะจะใช้ skill ได้นะ ถ้าเป็นตัวละครที่ skill มันเป็น damage อะน่ากลัวนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นตัวละครอย่างทอมธรรมดาสามารถทำได้นะ ทอมธรรมดา ครับผม มา รีวิ่งรีวิ่งรีวิ่งไปรีวิ่งไป อุ้ยมีกับดักตรงนี้ มา เราที่เงียบนะครับผม มาเราคุมกันเพื่อนเราขอคุมกันเพื่อนไว้ มา หมานี่หมาเขาจะโยน นี่หมาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ เขาสามารถโยนหนูทั้งหนูทั้งแมวนะนอกจากว่าแมวจะเอา perk มามันมี perk ที่ทำให้แมวไม่สามารถโดน damage จากหมาได้ก็คือโดน stun จากเจ้าหมานะครับผม มา ในช่องสถานะร่างมันจะมีบอกว่าเราได้เอฟเฟกต์ไอ้นั่นผลักอย่างเร็วมานะครับมันจะผลักเร็ว ขึ้นอยู่แล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย มา passive ไม่ต้องอัพเลยครับเอาแค่เลเวล พอแต่ถ้าเพื่อนเขาไม่ทำอะไรเราก็ถ้าแยกดันอะ passive level 3เลยครับ ของทุบ ของมี damage นะครับผมเลเวล2จะมี damage ถ้าแมวเข้ามาเล่นไม้ตียุงเนี่ยคือเราโดนตบ ตบดอกเดียวแล้วก็ขึ้นมือเขาเลยนะถ้าเขาใช้ไม้ตียุง ไม่เขาใช้ไม้ตียุงเอ้ยหุ่นยนต์หนูหุ่นยนต์แปะ เพื่อเขาติดละ วิ ถ้ายาขยายใหญ่จะช่วยเพื่อนไม่ได้แต่จะวิ่งเร็วไร้เทียมทาน วิ่งนิดๆนะ แล้วก็สามารถต่อย ทางกำแพงทางกำแพงได้นะครับผม ไม่ damage ค่อนข้างแรง ต่อแมวต่อหนูก็แรงเหมือนกันทั้งคู่นะครับผม นี่มีเพื่อนมีแล้วได้ stack แล้วครับผม นี่ ดูครับ นะครับผมถ้าเข้ากำแพงสามารถเข้าได้นะครับผม และเข้าจะได้แต้มพิเศษนะครับผมถ้าทั้งคนพัง พังนะครับผม แล้วก็คนเข้ากำแพงจะได้แต้มพิเศษไม่ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวตาต่อไปดีกว่า ตาต่อไปเดี๋ยวผมจะ รีวิว skill นกหวีดนะครับผม ตานี้เป็นทอมธรรมดานะครับผม โดย perk ที่ผมจะเอาไปเป็น perk นี่เซตนี้ถ้าสำหรับคุณมีการ S นะ นี่เซตผมจะเอาไปเป็นเซตสำหรับมือเก่านะครับผม ให้ใส่ skin ไว้ให้ผมไม่ใส่ดีกว่านะครับผม ชีเปลือยแค่แหละ นะครับผมโอ้ ตาเราก็จะมีเจอรี่ปีศาจหนูอิตาเลียนนะครับหรือชื่อเนปาลีนะครับผม แล้วก็ทัฟฟี่นักสืบเดี๋ยวผมตัดไปที่กัดตอนเข้าเกมไปดีกว่านะครับผม มา สตาร์ทเกมอุ้ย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  มันมาแล้วมันมาแล้ว แมวเข้ามาแล้วโอ้ย อีกแล้วเหรอ อย่าแชร์ช็อตนี้ให้ใครนะผมบอกไว้ก่อน อุ้ยแมวเขาตะปบเก่งมากเขาตะปบรัวๆเลย ในทางแคบเนี้ยมันเสียเปรียบแมวนะทางแคบเนี้ย นะครับผม ถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมจะบอกวิธีการรับมือถ้าหากเราไม่ได้เลเวลเลยนะครับผม ผมจะได้บอกวิธีการรับมือตอนที่เราไม่มี skill ด้วยนะครับผม เพื่อเขาเก็บไหมเพื่อเขาจะเก็บไหม เก็บว่า ถูก ทำดีมากเก็บไว้หนีไปเก็บด้านบนไป เก็บด้านบนนู่น ไม่ใช่ตรงนั้น
เอาเป็นพวกไม่ได้เหรอเนี่ย งั้นขอหนีแล้วกันครับลุง ทำไมไม่สู้เรา ก็มันเป็นหนูเหมือนกันน่ะไม่อยากทำร้ายกันอีก มึงนี่มีเหตุผลแปลกๆมาเรื่อยเลย
มาห้องนี้มีชีสอยู่จำได้
แมวน้ำเข้าโจมตี
ถ้าต้นเกมเนี่ย passive กับไอ้นกหวีดนะครับผม
ดีกว่า damage ไฟกูเพิ่งได้ skill ใหม่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย บอกไว้เลยว่าถ้า bot เขาพลาดแล้วครับ skill เอ perk นี่มา เรียกว่าอะไรวะ
ยีราฟชนะได้ค่าประสบการณ์
perk เวลาตีหนูแล้วมันโยนของใช้ skill ไม่ได้มันทอมมันมี passive 3มันแหละแต่ถ้าเขาไม่เล่นสาย passive ก็เอามาได้นะถ้าเขาไม่เล่นสาย passive
โอเคโอเค
มา
งั้น
ตอนนี้ทอมเขาอยู่ไหน
น่าจะลองสู้นะ
ทอมเขาอยู่ไหน
ฉลามเข้าโจมตี จัดการด้วยว่องไวไพ่ ฉลามหลบได้เพราะไม่ต่อสู้ในน้ำฉลามจะได้เปรียบกว่าฉลามโจมตี แพนด้า
แมวเขากระโดดไหมครับ
ชีวิตลดไปสอง
แมวเขากระโดด
แย่แล้วสิงั้นขอเรียกช้างมาช่วย
อุ้ย
แต่ฉลามหลบ
ครับ ทอมอ่ะจุดดีของดีเด่น
ไม่ฉลามมันโกงจัง
ของมันเลยก็คือมันต้าน damage ครับมันเป็นทำให้ที่สามารถใช้ skill ต้าน damage ต้านซีซี คือเหมือนกับ
ครับไม่สู้แล้ว อะไรวะน่าจะสู้อีกหน่อย มึงไม่เห็นหรือไงจะตายอยู่แล้วเนี่ยแต่หลังจาก
เหมือนติดตัวแบบ เหมือน RV เหมือนมีแพรไฟติดตัวใน RV เลยครับ
แต่มึงก็หัดหนีบ้างเถอะ
เอาเพื่อนนี่
คิดถูกแล้วแหละที่เลือกหนีเพราะถ้าไม่มี skill level 3ขึ้นไปไม่สามารถโจมตีฉลามได้
โอ้ล้ม นะครับการเลือกเหล็กนี่
แล้วว่าต้องฟาร์มเลเวลนี่ลุงถามหน่อยถ้ายีราฟขึ้นเลเวล4จะเป็นยังไง ก็จะได้รับสุดยอดท่าไม้ตาย ฟังแล้วเปรี้ยวปากเลยกู
โหเพื่อนเขาขึ้นมาอีกแล้วอะ ดูทรงตานี้น่าจะ แพ้ ถ้าเพื่อนเขาไม่ช่วยเดี๋ยวผมกินเค้กด้วย
จะโจมตีทำไมนั่นปลาโลมานะกูจะให้ยีราฟกูเป็นเลเวล4คิดหรือว่าแกจะสามารถไปถึงเลเวล4ได้ไม่มีทางตลก ขอโทษด้วยนะเจ้าโลมาขอให้ไปสู่สุคตินะ ได้
นี่ปามาปักด้วยวีโซนนะครับ ถ้าปักด้วยวีโซนเนี่ยมันก็มีนกทิ้งระเบิดลงมาอย่างเงี้ยครับ เอาไว้แบบพอเพื่อนเขากลัวเงี้ย ถ้าเรากวนแมวมันมาเราทำร้ายเราก็สามารถเป่าด้วยวี โซนได้นะครับเป่าด้วยวีโซนเลย อุ้ยแจกันดีกว่าแจกันน่าเล่นกว่า ไม่รู้จะแพ้ไหมครับแต่ดูทรงน่าจะไม่นะน่าจะไม่ อย่าเป็นคนคอมเมนต์ว่าไม่เหลือนะเขาไม่เอานะ
ได้สาม
ตอนนี้เราล่องหนคุ้มกันเพื่อนดีกว่าล่องหนคุ้มกันเพื่อน
เป็นทูตได้รับเป็นทูตเลยครับลุง
มา
กูว่ามันไร้ประโยชน์นะสู้ท่าเองเอาเลเวลดีกว่า ได้สาม
บอกความเร็วครับบอกความเร็วนะความเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือตอนเราดันชีสหรือแบกชีสมันจะเห็นตำแหน่งนะถึงแม้จะล่องหนก็ตามแต่ว่านักสืบมันทำได้ครับสืบสอง สืบขณะแบกชีสกับดันชีสจะแมวจะไม่เห็นตำแหน่งครับ เอามันแก้ทางหนูแทบทุกตัวจริงๆไอ้ทอมอะ
สวนสัตว์เลยขอต้อนรับเธอสู่ตัดต่อพันธุกรรมสัตว์
โอ้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเอ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนรักษาก่อนนะ
สถานที่ที่จะสร้างสัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมายังไงล่ะ
อืม อืม
ลิงมีปีกลิงมีปีกงั้นเหรอน่าเอามาเป็นพวกจังกูอยากถ่ายตัวนี้ ทำไมต้อง
โอ้มีเกาะด้วยเหรอ มีเกาะด้วยเหรอ
ลิงมีปีกหลบได้เอาอีกแล้วเจอตัวเก่งอีกแล้วไอ้ลิงนี่มันต้องเจอเลเซอร์ยีราฟลิงมีปีกเข้าโจมตี แพนด้า
เพื่อนเข้ามากำแพงไปเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
แล้วจะแพ้
เพสุด
เนี่ยควายช้างนกแก้วออกมาช่วยหน่อย
ไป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 เร็ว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 
สำเร็จโดนเจ้าลิงไปแล้วลิงบินได้โจมตีกลับ เหลือเลือดแค่หนึ่งเองทำไงดีเนี่ย มันใช่เวลาเล่นเกมมือถือไหมเนี่ยจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยแมวเขากำจัดเพื่อนได้หนึ่งคนแล้วว่ะ
เล่า มึงก็โจม
ยา damage คือแนะนำว่าให้กินยา damage ก่อนเลยนะครับผมถ้าเจอยา damage เพราะว่า
ครั้งนี้กูแพ้
มันมีผลต่อกำแพงนะแต่ถ้าฝั่งแมวมันก็มีผลต่อกำแพงแต่ว่ามันมีผลต่อการตะปบ ของฝั่งแมวด้วย
มันจะรู้สึกยังไง จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยใครจะอยากไปเป็นลิงแบบนั้นกันเล่าเจ้าหนูจะโจมตีกลับไหมรอนานแล้วเนี่ย จะใช้ท่าอะไรดีนะเลเวลเราก็ยังน้อยอยู่ด้วย ฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆสัตว์พวกนี้ถึงร้องขึ้นมาแบบนี้ล่ะครับลุงดูเหมือนว่าเพื่อนสัตว์ของเธอจะยอมสละชีวิตเพื่อให้แพนด้า level up ไม่พวกนายอย่าทำแบบนั้นเธอสั่งพวกมันไม่ได้
นี่ ก็สำหรับแค่นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม